ปาดครับ ครับ คือ คอใหญ่มัน คอใหญ่มัน
เอาอีก หลวงมาขวดพี่ว่า
โลกว่าจากนั้นเนาะ โลกว่าบ่
บ่ถึงโลดอก
เกือบโล
ครับ 7-8 ขีดนี่ละ
โอ้ เอา เข้าไปพ่อ มัน
ไหนท่วงไป ไปคุ้มพี่เขาพลุง
สาปลาครับ น้ำกำลังขอน
พาเจ้าไปเล่ขายแหมรถพ่วงนะ ไปเอาล้ออยู่หน้าก็ได้นะ ล้อ
ไลฟ์สดให้ผมนำนะครับ
ครับผม
ครับ ปลาสูบสาใหม่ๆ กำลังเก็บว่าซั่น เดี๋ยวจักหน่อยสิแล่นเล่เข้าไปในบ้านว่าซั่น ไลฟ์สดอีหลีออกมาพี่ว่าซั่น
อืม
ขาวไปหยังโลละ 20 บาท มักหมกมักนั่นใส่ผักอีตู่แซ่บ
ปลาดุกโซ่จ้าแกเขาเอาสดกันน่ะ
เดี๋ยวมันคุ้มห้างโพด ผู้ใดบอกนายจับปลาคอใหญ่ใน
สา โอ้ หุ่นเจ้าจับโลด หุ่นจังคืออยู่ในสาหุ่น
เออ มึงดึงกันไป กูคุ้มเบิ่งหัวให้มึงนี่นะ
เอาปลาคอใหญ่โซ่เนี่ย เขาเจ้าจัง
ใส่อีกมันจังแห้ง
ทางไหนมึงนายจับโซ่
โอ้ จับโซ่ไหนโดดลงน้ำได้เป็นอีก
นี่ครับส่วนหนึ่ง ปลาใหญ่มันใส่ถังไว้ นี่ปลาขาวครับ
ปลาขาว ปลาตอง ปลา
แล้วเพิ่นจะใส่ถ้วยใส่จาน จานละ 20 บาทเพิ่นว่า ขาวปลาตอง นี่ครับ ปลาแนวแซ่บ ปลาเสี่ยมบ่ครับนี่ โอ้ ปลาเสี่ยม ปลาเนื้ออ่อน ดูอีกรอบก็สิแห้งแล้วครับ
เอากั้นไว้คือเก่าแหม เอาแข้งใหญ่กั้นไว้น่ะ